ครับแล้วเคยมี อะไรอะพุทธคุณเคยมีเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวกับพระเครื่องพุทธคุณพระเครื่องเกิดขึ้นกับชีวิตไหมฮะ
ผมเนี่ยนะแนะนำคนอยู่เรื่อย
ครับ
บอกว่าการที่เราไปเล่นพระนี่นะ
อืม
มันจะยึดได้อยู่สองสถานนะ
ครับ
หนึ่งเป็นวัตถุโบราณ
อืม
สอง มีความเข้าใจว่าอิทธิฤทธิ์
อืม
อย่างบางทีเนี่ยเราอาจจะเยอะ เขาเกิดมายิงเราพอดีมีพระองค์นี้อยู่เกิด
ครับ
ยิงแล้วฉลับหรือยิงแล้วโดนแต่ว่าโดนถากโดนแล้วไม่เข้าอย่างเงี้ย
เออเออ
เราก็ต้องเชื่อว่าโอ้โหท่านคุ้มครอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยเขาเช่าไปสมมุติว่า
อืม
เพื่อเป็นวัตถุโบราณก็มีโอ้โหนี่
อืม
เก่าเป็นร้อยปีหรือเป็นหลายหลายหลายร้อยปี
อืม ครับเออ แล้วตัวเฮียเชื่อในเรื่องนี้ไหมครับเรื่องพุทธคุณเนี่ยว่ามีอยู่จริงไหมเนี่ยเชื่อไหม
ผมเชื่อว่าถ้าทำดีแล้วมันต้องได้ดีคิดอย่างนี้มากกว่า
อ่า ครับครับแต่อย่าไปคาดหวังว่าห้อยพระองค์นี้แล้วจะโดนยิงไม่เข้าไม่ใช่